ตีกลองตีฆ้องรอให้เซียนมาตีเลข ก็ที่ไร่อ้อยของชาวตำบลบ้านโตกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เขาขุดพบตะเคียนทองเมื่อ 18 ปีที่แล้ว แต่หลายปีมาเนี้ยขุดจนแบ็คโฮพังไป3 คัน ก็ยังเอาขึ้นมาไม่ได้ เชื่อกันว่าเป็นเพราะอาถรรพ์เจ้าแม่ตะเคียน ครั้งเนี้ยทำพิธีขุดขึ้นมาได้สำเร็จ ชาวบ้านจึงตีเลขเด็ด เล็งไปที่ความยาวของต้นตะเคียน 3 เมตร 50 เซนติเมตร โปรดฟังอีกครั้ง 3 เมตร 50 เซนติเมตร และฐานรากกว้างประมาณ 4 เมตร โปรดฟังอีกครั้ง ฐานกว้าง 4 เมตร ในขณะที่เจ้าของไร่สองสามีภรรยาก็มีอายุเท่ากันที่ 58 ปีพอดี อยู่บ้านเลขที่ 226 หมู่ 3 โปรดฟังอีกครั้ง บ้านเลขที่ 226 หมู่ 3 งานเนี้ยกว่าจะยกต้นตะเคียนขึ้นมาได้ ลอตเตอรี่ก็ขายหมดยกแผงเลยละฮะ เนี่ย